สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็เรามาเจอกันในวันใหม่นะครับ ก่อนเข้ามาดูนะครับ ขอคนอะไรนะครับ วันนี้ก็อาหารตามที่เห็นนะครับผม ส่งครับพี่น้องไตเอาขากุกกกุกกอกกุกกกุกก้นกันเนาะ ก่อนเข้ามาดูในก็ข้าวย้อนหนึ่งกองไล่ๆค่ะนะอย่าไปลืมค่ะช่องใจเสือเมืองใต้ค่ะเนาะ นะครับไม่ได้เป็นเจ้าในค่ะเนาะพักเขาค่ะ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ค่ะเนาะข้าวเหลือง แล้วก็อันนี้ค่ะเนาะ นี่ค่ะนะ ตอนนั้นได้ขัดหักคิ้วไปค่ะเนาะ ลายเฮ็ดแต่ ขาหอมเลยไปไล่ไถ่เขาเนาะบ้างได้เดียวเดี๋ยวปอกนาเข้าข้างก็มาเริ่มไถ่กันดีๆนี่ฮะ เข้าเหลืองนะครับเนาะไม่ได้เนาะ โอเค มาครับกูก็กูก้น
กูก้นแล้วก็กูก้น
โอเค
กูคนแล้วก็กูก้น
มาเถอะครับพี่น้องเอ้ย
มันจะเอ้ย
Okay.
นะครับกินด้วยกัน
ขาตังแบบนี้เนี่ย
วันนี้มันใส่ละ
ทำไมไม่ใส่
อ๋อ เอฟ ซี เขาคอมเมนต์นะว่ามันมองไม่ค่อยชัดหรอกมันเห็นไกลเกินหรออยากจะเห็นใกล้ๆหน่อย
เนาะ
วันนี้ก็เขาจัดปันให้หันใกล้ๆกันเลยหันจำๆ <laughs> นี่ฮะเขาเหลือง หักคิ้วมีขนมในดอกหักพักกี้ในเตี้ยน <laughs> นี่ฮะ
ไข่หมู
นี่ฮะคนคนทำ
หนังต้อง
โอเค นะครับ กินกันนะครับพี่น้องเอ้ย มีดังหนังป้องไงมีดัง ถูกผู้เฮียงคู่แฮง หักชุ่มป้าแน่ยาหักพักกี้อมนั่นแหละ ในก็กบผีเมืองไต้ฮะ ป้องสันก็คว้างไม่เองครับพี่น้องเนาะ
กับรากผักชี รากชิวไม่มีรากชิว
อะไรนะไม่มีหลักคิว
กับต้นหอม อร่อยมาก
ไม่มีหลักคิว ก็ลวนผักกีต้นหอม รากผักกี หรือว่าต้นหอมก็ได้นะครับพี่น้องเอ้ย ยินชม เอฟ ซี กูก็ขนองที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อ๋อที่สำคัญก็อย่าลืมกด <coughs> หิ่งหรือว่ากระดิ่งนั่นปันขนอง ก็จะเห็นคลิปใหม่ๆที่เขาลง ในพ่อมีโค ในหมอเพชรโค ว่าเคยกินเพชรก็ใส่หมอเพชรโคอีก นี่นี่ ข้าวเหลืองนะครับ หรือว่าข้าวสีทองนั่นเอง ทำใส่กับน้ำมันหอมอีกเนี่ย น้ำมันหอมคือ
เทียมเจียว
เอากระเทียมเจียวผักหมี่ขาวโคนั่นน่ะผักหมี่หัวเผือกโคหอม เนี่ย น้ำมันหอมอีกเนี่ย อืมอร่อย วงวางในกองใหม่นะพี่น้องเขาว่าเขาก็ไม่ได้ลงคลิปคือเขาเนาะ เรื่องคว้างหนึ่งอินพี่น้องเขาเชิญติดตามเขาเนาะ อืม นี่ครับลายเห็น
โอ้ยทำไม่ได้ งงไปหมดเลย
ใช่ ในก็มะเขือส้มอ่อง เคครับ
มะกอกส้มอ่องแค่เอไป
เป็ดโคอินแฮ
กระเทียมเจียว
ขึ้นผักหมี่หัวเผือกโคหอม อ่ากำลังแต่กาใคร หลวมเออพี่น้องเขาว่าแคมหนาวนะได้ หันก็น้ำลายไหลออก <laughs> ในขณะ ลุงเสือได้หายในของมันได้
I love you.
เอาอีกไหม เอาอีก อิ่ม
เขายามในก็โควิดเพมาทางพี่น้องเขาว่า อย่าไปลืมตัวถึงป้าไปอยู่ลีเขาเนาะกูก็ฮะ ปองตั้งเอาครับผักก็กำเอา กันก็ย้อนผักแทงเขาเนาะ มันปอกมาแทงเอาดีจังเลยหือ โควิดโคหวานห้องความใจคืนการนะพี่น้อง อย่าลืมตัวถึงป้าไปอยู่ลีกูก็
ตาย ตายแล้วแบบ ไอ้พ่อแอน ในหลุมมาสองละ
มาเผ็ดโค มาเลยมาเลยพี่น้องเอ้ยกินข้าวด้วยกันนะครับ กินข้าวกินปลานะครับ
อิ่มละ
โอเควันนี้ก็ผม ปิดคลิปแค่นี้นะครับแค่นี้นะครับ กูคลิปมันยาวนะครับขอพี่น้องเขารำคาญ โอเคนะครับ ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน โอเคยินจม เอฟ ซี ครับกูก็กูกวนค่ะเนาะก่อนเข้ามา รู้ว่าก่อนเขาจะลากันก็ย้อนหนึ่งก้อนไล่ค่ะเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งและติดตามมันและกดไลค์กดแชร์
Okay.
ปันเขาค่ะเนาะคอมเมนต์เข้ามาอุบกันอู้กันค่ะเนาะไม่น้องเนาะ มาสูงอ่ะวันนี้เอาข้างในค่ะเนาะ นะครับ